สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีลงเตะกันไม่เยอะนะครับ แต่มีคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นัด Monday Night เอเวอร์ตันนะครับ วันนี้จะเปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ รายละเอียดของคู่นี้จะเป็นอย่างไรแล้วควรจะเชียร์ทีมไหนดี ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ @UFA981 เอาละครับสำหรับคู่นี้นะครับเกม Monday Night ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอาร์เซนอลไปได้เลยนะครับหลังจากอาร์เซนอลนะครับเกมนัดที่แล้วนะครับพวกเขาบุกไปแพ้กับแมนยูมา2-3นะครับใครที่ได้ชมเกมนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลทำได้ดีพอตัวเลยครับสร้างสรรค์โอกาสในการจบสกอร์ได้มากกว่าแมนยูด้วยซ้ำไปนะครับแต่สุดท้ายนะครับกองหน้าของพวกเขาไม่คมซะเองนะครับวันนี้นะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับนักเตะตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโอบาเมยองนะครับบูกาโยซาก้านะครับมาตินโอเดกาดครับเอมิลสมิธโรก็สามารถลงเล่นได้นะครับเช่นเดียวกับเกมแดนกลางครับจะนำทัพโดยโทมัสปาเตนะครับเกมรับก็จะนำทัพโดยกาเบรียลมาการเยสครับรวมไปถึงทางเบนไวท์นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางอารอนแรมเดลนะครับโดยรวมสภาพทีมก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับทางอาร์เซนอลวันนี้ก็ต้องการ3แต้มด้วยนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับซึ่งยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจอนะครับ8เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปถึง6นัดด้วยกันนะครับและก็ยังไม่ชนะใครเลยตลอด8เกมที่ผ่านมานะครับก็เชื่อวันนี้ก็คงจะลำบากเลยครับสำหรับเอเวอร์ตันเพราะพวกเขาก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับอังเดโกเมสเยรี่มีน่านะครับพวกนี้มีอาการบาดเจ็บกันทั้งหมดเลยนะครับยังหาจุดเปลี่ยนของตัวเองยังไม่เจอนะครับก็คงจะต้านทานความร้อนแรงของอาร์เซนอลนี้ลำบากนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ด้วยความเหนียวแน่นของลูกทีมมิเกลเตต้านะครับ13เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเกมนี้บุกมาแบ่ง1แต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วน่าจะสามารถลุ้นถึงหน้าชนะได้เลยนะครับคู่นี้เลือกเชียร์อาร์เซนอลไปได้เลยนะครับหากใครที่ชอบ EP นี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ